หนองหินถิ่นมหัศจรรย์ พฤกษ์พันธุ์ล้นหลาม หินงามถ้ำสวย มากด้วยน้ำใจ ตำบลตาดข่า อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย มีพื้นที่ 65 ตารางกิโลเมตร หรือ 40,625 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา แบ่งการปกครองออกเป็น 5 หมู่บ้าน มีประชากรอาศัยอยู่จำนวน 979 ครัวเรือน 2,658 คน ผู้นำมีวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาร่วมกันคือ ชุมชนเข้มแข็งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งมีความสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชน ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถบริหารจัดการและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน อำเภอหนองหินได้คัดเลือกเอาตำบลตาดข่าเป็นตำบลเข้มแข็ง ด้วยเหตุผลว่ามีผลการพัฒนาเป็นรูปธรรมที่ทุกฝ่ายประจักษ์แล้วว่าทุกหมู่บ้านมีการประกอบอาชีพที่เข้มแข็ง สร้างงานสร้างรายได้ในท้องถิ่นที่อยู่อาศัย ส่งผลให้ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง สิ่งแวดล้อมมีความยั่งยืน ผู้คนมีความสมัครสมานสามัคคี ให้ความร่วมมือในกิจกรรมการพัฒนาเป็นอย่างดี โดยองค์การบริหารส่วนตำบลตาดข่า ได้เข้าไปช่วยพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ถนนหนทาง ไฟฟ้า ระบบประปาหมู่บ้าน เพื่อให้คนทุกครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบูรณาการงานในทุกรูปแบบ ตำบลตาดข่าได้ประกาศวาระตำบลเข้มแข็งเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2567 จากนั้นได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายการพัฒนาทั้ง 7 ภาคส่วน เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 เพื่อให้ 7 ภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันระดมความคิด ผนึกกำลังขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลตาดข่าไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ผลการดำเนินงาน มิติด้านความมั่นคงมี 6 ด้านได้แก่ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชผักผลไม้ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ กุ้งหอยปูปลา ไว้บริโภคในครัวเรือน ด้านการสร้างความมั่นคงในชีวิต มีการออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีเครือข่ายช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ ด้านความสามัคคีปรองดอง มีการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของคนในชุมชนจากรุ่นสู่รุ่น ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย มีความเคารพมติที่ประชุมเสียงข้างมาก ด้านการปลอดอบายมุข ปลอดยาเสพติด มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีแกนนำในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านและอื่นๆ สำหรับมิติด้านความมั่งคั่งมี 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีทีมปฏิบัติการตำบลขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ ด้านแหล่งทุน มีกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ จำนวน 3 กองทุน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 3 กองทุน กองทุนหมู่บ้านจำนวน 5 กองทุน มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มทำขนม กลุ่มผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ มิติด้านความยั่งยืนมี 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีการสร้างการรับรู้ตามโครงการ 4 อ อากาศ อาหาร ออกกำลัง และอารมณ์ ด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการรณรงค์การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และรณรงค์การหยุดเผา ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้การพึ่งตนเอง มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลจำนวน 5 แห่ง ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา มีเครือข่ายโคกหนองนา เครือข่ายกองทุน กขคจ และเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน